ค่ำคืนนั้นขณะที่ตาสมเดินตรวจวัดตามปกติภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องสลัวสลัวทันใดนั้นเขาก็เห็นแสงสว่างนวลจางๆลอยอยู่ใกล้กุฏิของหลวงพี่สุมนตาสมมองไปและพบว่าหลวงพี่สุมนกำลังนั่งอยู่ตรงนั้นพูดคุยกับแสงสว่างราวกับเป็นคนคุ้นเคยแต่เขามองไม่เห็นว่าคู่สนทนาของหลวงพี่เป็นใคร ตาสมยืนมองด้วยความสงสัยแต่ไม่ได้เข้าไปรบกวนเพียงยืนมองอยู่ห่างๆจนเมื่อเวลาผ่านไปแสงสว่างนั้นก็ค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงความเงียบสงัดของยามค่ำคืนตาสม จึงเดินเข้าไปกราบหลวงพี่สุมนแล้ว ถามด้วยความเคารพว่า หลวงพี่ขอรับที่ผมเห็นแสงสว่างนั้นคืออะไรหรือขอรับ หลวงพี่สุมนตอบอย่างสงบว่าท่านเทวดาผู้รักษาสถานที่แห่งนี้มาพูดคุยด้วยท่านมาสอบถามปัญหาธรรมเกี่ยวกับเรื่องการคบคนท่านอยากรู้ว่าการคบหาคนในชีวิตนี้มีความสำคัญเพียงใด ตาสมตั้งใจฟังอย่างจดจ่อหลวงพี่สุมนจึงกล่าวต่อว่าการคบคนดีมีศีลธรรมเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการดำรงชีวิตคนดีจะนำเราไปสู่สิ่งที่ดีงามแต่หากคบหากับคนพาลหรือคนที่ไม่มีศีลธรรมก็อาจนำเราไปสู่ความเสื่อม และความทุกข์ใจเหมือนการเดินทางหากมีเพื่อนร่วมทางที่ดีการเดินทางนั้นจะเต็มไปด้วยความสบายใจแต่หากเพื่อนร่วมทางพาเราไปทางที่ผิดเราก็อาจพลัดหลงไปได้ ตาสมพยักหน้ารับด้วยความเข้าใจยิ่งรู้สึกศรัทธาในคำสอนของหลวงพี่มากขึ้นและตั้งใจว่าจากนี้จะเลือกคบคนด้วยความระมัดระวังและปฏิบัติตามคำสอนเพื่อพัฒนาตนให้ดีขึ้น หลายวันผ่านไปตาสมได้เดินตามหลวงพี่สุมนออกบิณฑบาตเหมือนเช่นทุกเช้า ขณะที่พวกเขาเดินไปตามถนนลูกรังที่ขรุขระและเต็มไปด้วยหลุมบ่อตาสมเห็นว่าทางเดินนั้นเป็นอุปสรรคทั้งสำหรับหลวงพี่ที่ต้องเดินบิณฑบาตทุกวันและสำหรับชาวบ้านที่จะมาทำบุญที่วัด เมื่อกลับมาถึงวัดตาสมจึงเกิดความคิดที่จะปรับปรุงถนนให้ดีขึ้นเขาจึงตัดสินใจไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือในการซ่อมแซมทางเดินตาสมบอกผู้ใหญ่บ้านว่า หลวงพี่สุมนเดินบิณฑบาตทุกเช้าถนนหนทางก็ไม่ค่อยสะดวกแถมช่วงฝนตกยังมีน้ำขังอีก ผมคิดว่าถ้าเราปรับปรุงถนนให้ดีขึ้นชาวบ้านจะได้เดินทางมาวัดง่ายขึ้นด้วย ผู้ใหญ่บ้านเห็นด้วยกับความคิดของตาสม เพราะการซ่อมแซมถนนไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์กับหลวงพี่เท่านั้นแต่ยังช่วยให้ชาวบ้านสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้สะดวกขึ้นผู้ใหญ่บ้านจึงนัดชาวบ้านมาช่วยกันระดมแรงงานขุดลอกถนนเทหินกรวดและปรับปรุงทางให้เรียบขึ้นเมื่อถึงวันลงมือทุกคนต่างมาช่วยกันอย่างเต็มที่บ้างก็หิ้วจอบหิ้วเสียมและทำงานร่วมกันอย่างขยันขันแข็ง ในเวลาไม่นานถนนหนทางไปยังวัดก็กลับมาเรียบร้อยและสวยงามหลวงพี่สุมนและชาวบ้านต่างยินดีที่มีทางเดินที่สะดวกทำให้บิณฑบาตและการเดินทางไปวัดของชาวบ้านเป็นไปด้วยความสะดวกสบายขึ้นตาสมรู้สึกอิ่มใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ชุมชนเข้มแข็งและมีสิ่งดีงามร่วมกัน เมื่อชาวบ้านเห็นว่าวัดที่หลวงพี่สุมนจำพรรษาอยู่นั้นเริ่มมีความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยสถานที่เงียบสงบเย็นสบายทำให้ผู้คนในหมู่บ้านรู้สึกผูกพันและอยากเห็นวัดแห่งนี้มีชื่อที่เป็นมงคลเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจและศรัทธาของทุกคนชาวบ้านจึงพากันมาปรึกษาหลวงพี่สุมนเรื่องการตั้งชื่อวัด หลวงพี่สุมนเองก็เห็นด้วยกับความตั้งใจของชาวบ้านแต่อดรู้สึกลำบากใจไม่ได้เพราะยังไม่สามารถคิดชื่อที่เหมาะสมสำหรับวัดนี้ได้จึงบอกกับชาวบ้านว่าอาตมาจะขอใช้เวลาไตร่ตรองและจะตั้งชื่อวัดเมื่อพบว่าชื่อที่เหมาะสมปรากฏขึ้น ในคืนนั้นเองขณะที่หลวงพี่สุมนกำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเงียบสงัดทันใดนั้นแสงสว่างอ่อนโยนก็ปรากฏขึ้นข้างหน้าท่านเป็นเทวดาผู้รักษาวัดที่เคยปรากฏกายให้หลวงพี่สุมนเห็นมาก่อน เทวดากราบหลวงพี่สุมนอย่างอ่อนน้อมแล้วกล่าวว่า หลวงพี่ขอรับวัดนี้มีประวัติที่ยาวนานข้าพเจ้าอยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีแล้ววัดนี้เคยชื่อว่าวัดป่าร่มเย็น เพราะในอดีตสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยทำให้ผู้คนที่มาเยือนรู้สึกสงบใจและเย็นสบาย หลวงพี่สุมนฟังด้วยความเคารพและปิติในจิตใจเทวดาจึงกล่าวต่อว่า หากหลวงพี่เห็นสมควรขอท่านโปรดตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดป่าร่มเย็น เพื่อให้เป็นเครื่องหมายแห่งความสงบร่มเย็นที่จะทำให้ผู้คนที่มาที่นี่รู้สึกถึงความสงบสุขและเย็นใจเช่นเดียวกับที่เป็นมา หลวงพี่สุมนพยักหน้ารับด้วยความยินดีจากนั้นจึงแจ้งให้ชาวบ้านทราบถึงชื่อวัด ที่ได้รับการเผยจากเทวดาชาวบ้านต่างก็ยินดีและพร้อมใจกันเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดป่าร่มเย็น หลวงพี่สุมนกล่าวเสริมกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงสงบว่าที่ว่า ร่มเย็นนั้นไม่ใช่เพียงแค่ร่มรื่นจากต้นไม้ใหญ่ที่ให้ความเย็นสบายแต่หมายถึงเมื่อมาเยือนณวัดนี้ขอให้ทุกคนได้พบกับความสงบ ในจิตใจให้ใจเราร่มเย็นไม่ว่าจะมีเรื่องทุกข์หรือสุขเมื่อมาแล้วก็ขอให้ปล่อยวางทุกอย่างชั่วคราวปล่อยให้จิตใจได้พักสงบอยู่ในความสงบเย็นเหมือนร่มเงาไม้ใหญ่ ชาวบ้านต่างน้อมรับคำสอนของหลวงพี่ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยศรัทธาและความปลาบปลื้มวัดป่าร่มเย็น จึงกลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้สึกถึงความสงบสุข และร่มเย็นเมื่อมาเยือนวัดนี้จะเป็นที่ที่จิตใจได้รับการฟื้นฟู และรู้สึกผ่อนคลายจากความวุ่นวายของชีวิต